โอ้
These nuts.
โอ้ Jasmine
Jeg skulle legge i kjøleskapet.
โอ้ยสกปรก It's okay, so Jasmine, you ate everything already. Hello.
What is this?
It's my bestefar.
Really?
Yeah. Is it a new telephone?
Oh.
No.
สวัสดีค่ะ สวัสดีและ Merry Christmas นะคะ สวัสดีทุกคนเช้าวัน Christmas Eve จากนอร์เวย์นะคะ วันนี้ วันนี้อากาศดี แดดดี แต่ข้างนอกนะคะ ไมนัส สิบเอ็ด ติดลบ สิบเอ็ด องศา วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ที่นี่เขาจะฉลองกินกันคืนวันที่ ยี่สิบสี่ <coughs> วันนี้ก็เป็นวัน relax นะคะ หลังจากที่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวุ่นวายหาของขวัญจัดบ้านจัดต้นคริสต์มาสทำทุกอย่าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าในหนึ่งวันตั้งแต่เช้าจนไปถึงตอนที่เรากินดินเนอร์ และเปิดของขวัญเราทำอะไรกันบ้าง ที่ตื่นเต้นที่สุดคงจะเป็นเด็กๆ ตื่นเช้า เช็คนู่นนี่ เอ่อ เช็คของขวัญ เช็ค ซานตาคลอส เอา เอ่อ เอ่อ ลูกอม เอาของมาให้เยอะแยะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในหนึ่งวัน วันคริสต์มาสอีฟของพวกเราวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง มาชมกันเลยค่ะ อ้าว
Got that. Mine is red too. Look, wait, wait, I have to find it.
Opened it already, didn't you?
Yeah, but I, I not get all of it.
Alright, okay. Hey!
Hey!
Can you lift your sock up? Can I see?
Yeah, from Santa Claus. I never not believe it.
Ooh, from Santa Claus.
So Papa take from us now. Eh.
Claus is actually cool.
What is that, Isaac?
Why?
What is that?
Oh, look at that.
I got a Santa Claus is actually cool.
Crazy.
You're holding it the wrong way.
What is that?
Is it this way?
How can Santa Claus give? <laughs>
Santa Claus is cool.
Wait, Mama, also smoke, you see?
Oh.
<laughs> Oh, my Pokemon.
<laughs> เอ่อหมากฝรั่งนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโต๊ะดินเนอร์ที่บ้านคุณย่านะคะ ที่เตรียมไว้สำหรับดินเนอร์ Christmas Eve คืนนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ฮัลโหล นี่นะคะ ของขวัญเมื่อคืนก็ทยอยขนมากองไว้ที่ใต้ต้นคริสต์มาสบ้านคุณย่าบ้านหมู่มู่นะคะ ก็คือคุณย่านั่นเอง เยอะแยะเลยของเด็กๆ จากพี่สาว จากคุณลุงคุณป้าญาติๆนะคะ เขาก็เอามาส่งก่อนจะถึงวัน Christmas Eve เราก็มาตั้งรวมกันไว้ตรงนี้นะคะ คุณปู่นะคะ ฮัลโหล เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะดินเนอร์กัน นี่นะคะ ย่าจัดไว้เสร็จตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นี่นะคะ ธงชาตินะคะ อันนี้เป็นเกลือพริกไทยของจุ๋มจิ๋มน่ารักของคุณย่าจุกจิกน่ารัก Somebody excited and wanna come and see present.
Where's Santa Claus?
Woo!
Where's Santa Claus?
<laughs> คุณปู่คุณย่า
I don't see anything else.
Alle mine. Bestemor sin. Isak. Bestemor sin. Alle.
ของเบสมูลหมดเลยไหมอะ <laughs> มีคนลงมาดูของขวัญเพราะว่าตื่นเต้น
Alle sammen fra bestemor.
อ่ะ มาค่ะ เสร็จจากบ้านคุณย่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูหมูกรอบกันนะคะ ที่นี่คืนคริสต์มาสอีฟก็จะกินหมูกรอบกัน แล้วก็ปีนี้คุณสามีรับทำหมูกรอบ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอยู่ยังไง เพราะว่านี่อบไว้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเย็น แล้วก็เดี๋ยวจะเสร็จวันนี้ก่อนเอ่อคริสต์มาสก็จะกรอบแล้วก็จะนุ่มขนาดไหน เดี๋ยวมาดูกันตอนดินเนอร์ แต่ตอนนี้มาดูคร่าวๆก่อนว่าอยู่ยังไงมาค่ะ เดี๋ยวมาเปิดเตาเช็คกัน นี่นะคะหมู โอ้โห เดี๋ยวหนังต้องกรอบมากแน่ ตอนนี้ยังไม่ได้ที่นะคะ แต่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเสร็จแล้วนะคะ หมูกรอบ หอมน่าทานมาก นี่เพิ่งยกออกมาจากเตาได้ยินเสียงไหมคะ ยังปะทุอยู่เลย ดูดู โอ้ย
Are you making um
ได้ คุณย่าเตรียมอาหารนะคะ เยอะแยะเลย มีไส้กรอก มีมีทบอล มีหมูกรอบ นางเอกของงาน นี่มาดูใกล้ๆกัน น่าทานมาก แล้วก็ข้างบนก็เป็นผัก เป็นน้ำซอสต่างๆนะคะ นี่ค่ะน้ำซอส หมูหืม เดี๋ยวต้องเจอผัดกะเพราแน่นอนคืนนี้
Det er salt, da.
Ja, og Vassendgutane i bakgrunnen.
นี่ค่ะ อาหารก็จะประมาณนี้นะคะ
Ja,
มีมีทบอล
og det bare med Sølvguttene.
มีไส้กรอก มีหมูกรอบ มันผักแล้วก็มีซอสนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนแล้วเจอกันตอนเปิดของขวัญค่ะ
Oh, I see the nut.
ขนม หวาน
Hey, hey, why you do that?
Jasmine, you get the nut?
I will find a new one.
Legg det i kjøleskapet.
โอ้
These nuts.
โอ้ Jasmine
Hva er det du skulle legge i kjøleskapet?
โอ้ยสกปรก
Cola.
Cola? Men colaen er tom nå.
โอเค เดี๋ยวจัสมินจะได้
Ja, men jeg legger det i kjøleskapet, si.
ช็อกโกแลตเป็นของขวัญ
Ja, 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 det skjønner jeg.
ก็จะมี nut แอบอยู่ใน
What if I, what if I get the nut?
โถ But Jasmine got it already,
Hmm.
Yes, only one.
the nut that we hide in the dessert.
Okay, I get, I eat nothing now.
<laughs>
Yeah?
It's okay, Jasmine can share chocolate with you.
Oh, I have it.
Yeah.
<laughs>
You can have it.
I have what?
I just wanted to win.
จัสมินได้อันนี้
It's mine now. That means I get the nut two times.
It's okay, so Jasmine, you ate everything already.
Bare så
Kneppa buksa.
Hello.
Fra Christian og
ตอนนี้เรากินอาหาร
You need to go over there.
เสร็จแล้ว กินขนมหวานเสร็จแล้ว
Go over there.
แล้วก็ตอนนี้ถึง
Go over there.
I'm coming.
เวลาเปิดของขวัญแล้วนะคะ
Nei,
มาดูกันค่ะว่า
Yeah.
Kom igjen.
ตื่นเต้นขนาดไหนนะ
Yeah.
คะ
Hold kjeften, gå og legge deg.
เดี๋ยวเอมิเลียจะเป็น คนอ่านชื่อนะคะว่าของ
Åpna og sett og var fornøyd og
ขวัญชิ้นนี้เป็นของใครยังไง
prata litt om den og
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะคะ
Litt.
Now she, I, she, I saw she had
Woo! Now we have ring light,
What is that, da?
speaker.
And a speaker.
Yeah, Isak.
Ew, you fart.
Oi. Nå.
Okay, let's start.
<laughs>
Skal jeg sitte her, da?
Du, skal jo, du må jo sitte på gulvet og gi bort gavene. Kan du
Ja.
Where Kiwi.
Til bestemor og bestefar fra Arnulf, Isak, Jasmin, Jøy.
Åh.
Og en liten skrift. Emilie er på tulla.
Er det Norges lover, eller?
Å, jøss.
Til Isak
I knew it.
fra The Best Sister Emilie.
Oi.
โอ้ย
Åh.
Now let me open.
Daniel.
โอ้ย
Oi, oi, oi.
Is it a new telephone?
Oh.
Nokia
No.
Åh.
No.
What is that? Show me.
Hva er det?
Oi.
Makeup, probably.
Yeah, wow.
Oh.
What is this?
It's for bestefar.
Really?
Yeah.
It's Isaac.
Det var spennende, du.
Malla og alt mulig.
Hey, this is a shotgun.
Mellomhalla.
Is it yours?
Det er jeg òg, det. Noen, noen ganger.
Ooh.
Ja.
What is that? Oh,
Oh!
Ja, det er barna òg, vet du, Isak.
nice. Ooh.
Oh, that's nice. Long dress
Yes.
to winter time.
Wow.
With this in front.
Oh.
Hva har du fått, da?
Kjole, sånn tjukk kjole.
Wow.
What is that da?
What is that?
Filled with other stuff.
What is that?
Oi, many things.
What is it?
Jeg trodde det var pepperkaker.
Oh.
Jeg tenkte faen, det skal bli godt, det.
Ja.
Cookies. No, you did not. Look, you got something for your
Yeah, yeah, I can tell.
Ja, nå skal jeg glede meg til pepperkaker.
Let me got something for you.
To Isak from Alexander Chupapi.
So open it, open it. Oh. That's a big chocolate.
Åh!
That's a big one.
Det var svært store, det.
Nei,
Strong water.
Til onkel Torvald fra Isak og Jasmin. Ah, lille
It's strong water.
โอ้
luring!
ย
Strong
Å.
Og så skal ikke jeg se på det.
water.
Skal du ikke se?
Har vi fått like poser?
Thank you, thank you.
Isaac, Jasmine.
Thank you, thank you.
Strong water, Isak.
Yeah, strong water.
No. <laughs> So you get the same present?
Har samme person kjøpt likt? Å! Jøss. Men den var dritfin.
Åh.
Me likey likey.
Yeah. Ve- smell very good.
And so nice. I didn't know they sell this.
Yes, very nice package. Yes.
Uh, still not get any hug. Ah, and you get what you want, you see.
Yeah.
But I know about one more thing that you want.
Yeah, me too. I know.
Coming soon.
I know it. I know it. I know it.
What is that, Jasmine?
That is a
Can I see?
Carnage Lego headset.
Ooh.
So excited.
I know what is next, Jasmine.
Jeg har fått kaffe til jul.
Til Isak fra mamma og pappa.
Okay.
Oh, I know it. I know what it is.
Jeg fikk den samme, jeg òg.
<gasps> What is that?
Oh my god.
En til. Bare en liten.
Roblox car.
How many?
I knew it.
Det meste av det.
Pappa. Jeg fikk den samme, bare en liten størrelse.
Three.
You happy or no?
<laughs>
Fra tante.
Yeah.
What you say then?
Thank you. It was tough.
ขออนุญาตเปิดของขวัญกันต่อก่อนนะคะ วิดีโอให้ชมหอมปากหอมคอกันแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Merry Christmas ทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันวันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah.
Ja. Og så kommer Isak.